เขาซื้อบอลลูนค้นหาให้แฟนสาวที่เตี้ยกว่า 40 เซน แต่เธอไม่เอา ฉันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว ซึ่งไม่ได้นะ มันมีประโยชน์ เขาเลือกเป็นช้างสีฟ้าให้แฟน แล้วตอนนี้เธอหายไปอ๋อ เจอแล้ว
找到了。
ซึ่งเธอก็ว่าเขาว่าเดินหลงไปทั่วอยู่นั่นแหละ แต่นั่นน่าจะเป็นเธอมากกว่า และเธอที่ดูสนใจเจ้ายีราฟสุดๆ ก็ขอให้แฟนถ่ายรูปคู่กับมันให้หน่อย ซึ่งได้เลย
没问题。
แต่นี่คุณถ่ายอะไร
是你啊，这长颈鹿啊。
โจมตีด้วยหมัด เหมือนจะไม่มีทางรั้งเธอกลับมาได้ แต่ดึงเจ้าช้างไว้ นี่แน่ มีพี่คนโต พี่คนกลาง แล้วก็น้องลิงคนเล็ก แต่เธอไม่ใช่ลิง โกรธแล้วหนีไป เขาคิดคำง้อแทบตาย ได้คำว่าสาวน้อยอย่าโกรธเลยนะ เดี๋ยวน่าจะเหี่ยวย่น เหมือนเจ้าลิง